ราศีสิงห์ต้นเดือนมกราคมหรือวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม หกสี่ นะคะ คุณจะมีโชค แต่จะเป็นโชคด้านการเงินหรือทางด้านการงานนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และดูดวงเพื่อเป็นแนวทางดูดวงอย่างงมงายนะคะ เอาละค่ะมาฟังกันค่ะว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงต้นปีแบบนี้ หรือตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม หกสี่ นะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง การงานการเงินโชคลาภจะมีบ้างไหมนะคะ ข่าวดีจะมีเข้ามาบ้างหรือไม่ โดยเฉพาะบางท่านนะคะ เรื่องของการเงินนี่หลายๆท่านนะคะ ลุ้นกันเลยเลยทีเดียวค่ะว่าคุณจะมีโชคลาภแบบฟุกๆเหมือนกับคนอื่นเข้าบ้างหรือไม่ หลายๆท่านนั้นการเงินอยู่ในช่วงของเงินขาดมือนะคะ ชาวราศีสิงห์ ที่ผ่านมานี่ย่ำแย่เอาการค่ะ แล้วทีนี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้างล่ะใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกชาวราศีสิงห์นะคะ เพื่อที่ว่าคุณนั้นจะได้เตรียมตัวรับมือ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รับรองว่าในคลิปนี้มีเรื่องดีๆอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องอะไรใช่ไหมคะ เมื่อฟังคลิปนี้แล้วคุณจะได้เตรียมตัวรับมือนะคะ ก็คือว่าในช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องเผชิญกับอุปสรรคเล็กใหญ่นั้นก็ขึ้นอยู่กับงานที่คุณทำนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณจะต้องเผชิญกับอุปสรรคอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้หลายสิ่งหลายอย่างมักจะเป็นอุปสรรคทั้งเรื่องของการเดินทางเรื่องของการติดต่อด้วยนะคะ ขอให้คุณนั้นใช้ความอดทนให้มากๆ เพราะว่าดวงของชาวราศีสิงห์อยู่ในช่วงของการเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ และที่สำคัญดวงคนเราหากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มักจะต้องเผชิญกับอะไรที่หนักๆค่ะ อุปสรรคนี่ก็จะมีมาอย่างต่อเนื่องเลย ก็เพราะว่าเพื่อที่จะเพื่อที่จะพิสูจน์ความอดทน พิสูจน์ว่าคุณจะสามารถก้าวผ่านไปได้หรือไม่นั่นเองนะคะ หลังจากนี้คุณจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ชาวราศีสิงห์และชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่ตอนต้นโดยเฉพาะทีนี้ขอเข้าเรื่องงานเลยนะคะ โดยเฉพาะค่ะ คนที่ทำงานประจำ ทั้งทำงานเอกชน บริษัทต่างๆ แม้แต่ข้าราชการนะคะ คนที่มีเงินเดือนประจำนั่นนะคะ ในช่วงนี้งานของคุณมักจะเจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหานะคะ ที่สำคัญบริวารจะนำเรื่องปวดหัว มาให้คุณ มีทั้งแก้ไขงาน งานบางอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญ แม้แต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเวลาการทำงานก็จะมีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้การทำงานบางคนนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงเวลา เคยทำเวลานี้ เอ่อ ออกเวลานี้คุณอาจจะต้องทำเพิ่ม แต่ไม่ใช่ โอ ที นะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ ลักษณะนี้ก็จะมีเช่นเดียวกันนะคะ หรือแม้แต่ที่สำคัญในช่วงนี้ด้วย เรื่องนี้ก็สำคัญไม่เบานะคะ คุณจะโดนมีทั้งโดนเลื่อนนัด ผิดนัด เรียกได้ว่าการทำงานต้องใช้สติให้มากๆเลยล่ะค่ะ ชาวราศีสิงห์ โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างานนะคะ เรื่องบางเรื่องทำเอาคุณนั้นหัวเสียอารมณ์เสียไปเลย เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะนัดนั้นจะต้องเป็นนัดที่สำคัญ และเป็นนัดที่เกี่ยวกับการเงินหรืองานสำคัญสำคัญของคุณนะคะ ฟังแล้วก็ให้คุณนั้นเตรียมตัวหาทางออกหาทางแก้ไขเอาไว้บ้างนะคะ ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายนะคะ อาจจะมีหนังสือด่วนๆให้คุณนั้นเข้าไปทำงานบางอย่าง หรือไปแก้ไขงานบางอย่างที่ไม่ใช่งานของคุณ ที่ไม่ใช่งานที่คุณทำประจำนั่นเองนะคะ ข้อดีก็คือว่าคุณจะสามารถทำได้ดีเกินคาดเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องนั้นชาวราศีสิงห์นะคะ บางครั้งหากเขาได้รับมอบหมายงานอะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช่งานของเขานั้น ภายนอกดูเหมือนว่าเขาจะเข้มแข็งนะคะ แต่ภายในแอบหวั่นไหวนะคะ ช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าคุณจะสามารถทำได้ดี และดีเกินความคาดหวังของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และจะเป็นผลดีต่อคุณในภายหน้าอย่างแน่นอนค่ะ หากว่ามีเรื่องดีๆเข้ามา หรือเรื่องอะไรก็ตามที่จะเป็นผลดีต่อคนในบริษัท จะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ อย่าลืมนะคะว่าหากมีคนเลื่อนนัดผิดนัดนะคะ ที่ต้องเน้นย้ำก็เพราะว่าคุณมีเกณฑ์สูงมากๆที่จะโดนตรงนี้นะคะ ให้หาทางออกหาทางแก้ไขเอาไว้บ้างก็จะดีนะคะ ข้อดีของการดูดวงก็จะดีตรงนี้แหละค่ะว่ามันจะมีแนวโน้มทิศทางดวงของเราในช่วงนั้นๆจะเป็นยังไงกันบ้าง หากว่าตรงกับเรา เราก็จะได้มีการแก้เกมหรือตั้งรับเอาได้ทันนั่นเองนะคะ หากคุณมีเกณฑ์ตามที่บอกนะคะ ความอดทนและสู้ไม่ถอยค่ะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะสามารถแก้ไขได้ในทุกๆเรื่องนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าชาวราศีสิงห์นั้นไม่เคยได้ทำอะไรง่ายๆ งานของคุณนั้นจะต้องฟันฝ่า และจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคตลอดและเรื่อยมานะคะ ดีแป๊บเดียวค่ะ ก็จะมีอุปสรรคเข้ามาอีกละ จนหลายๆ หลายๆท่านชาวราศีสิงห์ จะบอกหรือคิดในใจเลยนะคะว่า ชินแล้วกับคำว่าอุปสรรค จำความได้ว่าตั้งแต่ทำงานมาไม่เห็นมีงานไหนเลยที่จะได้ทำแบบสบายๆใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะในช่วงนี้ก็ขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงนะคะ ชาวราศีสิงห์ดวงของคุณจะค่อยๆดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกมากน้อยมันก็จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณจะค่อยๆดีขึ้นกันแล้วค่ะ ชาวราศีสิงห์ ต่อมานะคะ ก็ขอเข้าเรื่องของการเงินของคุณบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง หลายๆท่านนั้นตั้งอกตั้งใจอยากจะฟังข้อนี้มากๆนะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้อยู่ในช่วงของเงินหมุนนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้หากคุณนั้น อยากจะใช้อยากจะจ่ายอะไรมีนะคะ อยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากไปไหนได้ไปค่ะแต่ว่ายังไม่มีเงินเก็บนะคะเงินอยู่ในช่วงของเงินหมุนบางคนก็หมุนแบบสุดๆด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่หมุนธรรมดานะคะหมุนแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยล่ะค่ะแต่ข้อดีอย่างที่บอก มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะมีให้จ่ายมีให้ใช้อย่างแน่นอนค่ะอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้อยากเที่ยวได้เที่ยวอย่างที่บอกนั่นเลยนะคะการเงินของคุณจะมาจากทางไหนบ้างใช่ไหมคะหลายๆท่านนั้นกำลังสงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะการเงินของเราจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วมันจะมี มันจะมาจากทางไหนบ้างใช่ไหมคะการเงินของคุณมาจากหลายทางนะคะแล้วแต่ว่าใครจะเจอในทิศทางไหนนะ มีทั้งจากงานจ็อบที่คุณทำควบคู่กับงานประจำนะคะชาวราศีสิงห์มีไม่น้อยนะคะที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะในช่วงนี้งานจ็อบจะทำเงินให้กับคุณได้ดีนะคะจะ เป็นเงินที่มาช่วยเสริมรายได้หลักของคุณเลยแหละและคุณจะได้เงินแบบฟุกๆด้วยนะคะนอกเหนือจากเงินเดือนประจำที่คุณควรจะได้นะอาจจะเป็นโบนัสอาจจะเป็นเงินพิเศษบางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือจากเงินประจำของคุณค่ะเงินบางอย่างที่คุณคิดว่าไม่ได้คุณก็มีดวงที่จะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงนี้ และข้อนี้ดีหน่อยนะคะจะมีเงินให้คุณจะมีคนให้เงินข้อนี้ดีหน่อยชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นบุตร คนที่คุณรักภายในบ้านนั่นแหละค่ะเขาได้เงินพิเศษมาแล้วเขาจะมาแบ่งเบาภาระคุณนะคะจะมาแบ่งเงินให้คุณใช้ลักษณะนี้นะคะในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เรียกได้ว่าถึงแม้ว่างานของคุณจะมีปัญหานะคะการเงินนั้นอยู่ในช่วงของเงินหมุนแต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะคุณจะมีรอยยิ้มคุณจะมีเสียงหัวเราะ มากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณยังจะอยู่ในสภาวะที่เหน็ดเหนื่อยและกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะแต่ในช่วงนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากกว่าที่ผ่านมาค่ะเอาใจช่วยค่ะชาวราศีสิงห์ให้คุณนั้นการงานเจริญก้าวหน้านะคะอย่าได้มีอุปสรรคดีกว่าและที่สำคัญการเงินก็ขอให้คล่องมีกินมีใช้นะคะขอให้คุณนั้นผ่านพ้นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยจะเป็นใจนะบางสิ่งบางอย่างก็เดินทางไม่ค่อยจะสะดวกด้วยนะคะโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันโดนกันทั่วหน้าค่ะขอให้คุณก้าวผ่านมันไปได้ให้ดีใครที่ท้อถอยใครที่ติดขัดรับรองค่ะว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยๆก็จะเป็นเรื่องดีๆในวันที่คุณคิดว่าคุณนั้นกำลังแย่นั่นล่ะค่ะเอาใจช่วยค่ะชาวราศีสิงห์เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ